ปลั๊กไฟในบ้านเครื่องใช้ไฟฟ้าในบ้านก็ดีนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพัดลมนะครับหม้อหุงข้าว ถ้าดึงเข้าดึงออก อาจจะทำให้ตรงนี้มันงอได้นะครับท่านผู้ชมนะ แล้วทำอย่างไรให้มันไม่งอนะครับท่านผู้ชมนะ ผมมีวิธีการครับ ไปรับชมเลยครับ ให้ท่านผู้ชมซื้อปลั๊กสามตามานะครับท่านผู้ชมนะ ปลั๊กสามตายี่ห้ออะไรก็ได้นะครับท่านผู้ชมที่มีปุ่มสวิตช์เปิดปิดตรงนี้นะครับ นี่ครับเห็นไหมครับ นี่เดี๋ยวเราจะปิดก่อนนะครับปึ๊บนี่ อันนี้เป็นปลั๊กพัดลมนะครับ แต่ถ้าเราใช้งานเราก็แค่กดสวิตช์นะครับท่านผู้ชมนะ ปึ๊บติดแล้วครับ นี่ถ้าไฟสีแดงตรงนี้ติดแสดงว่านี่ครับทำงานครับ แต่ถ้ามันดับก็แสดงว่าไม่ทำงานนะครับ นี่ แต่นะครับ สิ่งที่ควร ใช้และไม่ควรใช้นะครับ สิ่งที่ควรเสียบไม่ควรเสียบก็คือปลั๊กหม้อหุงข้าวนะครับ ไม่ควรเสียบคาไว้นะครับท่านผู้ชมนะ ตู้เย็นหม้อหุงข้าวไม่ควรเสียบคาไว้นะครับ ถ้าเป็นตู้เย็นก็ให้เสียบถาวรเลยนะครับท่านผู้ชมนะ เสียบถาวรคือเสียบไม่ผ่านปลั๊กสามตา เสียบกับเต้าบ้านเลยนะครับท่านผู้ชมนะ เพราะว่าการเสียบแบบนี้นะครับ ตู้เย็นเขาไม่ต้องการดึงเข้าดึงออกนะครับ แต่พวกพัดลมนะครับ ถ้าเสียบคาไว้ได้ยินข่าวไหมครับว่า เวลาเลิกใช้งานให้ดึงปลั๊กออก แต่ตัวนี้นะครับ ไม่ต้องดึงปลั๊กออกก็ได้ครับ แค่กดสวิตช์ปิด มันก็ปิดแล้วนะครับท่านผู้ชมนะพัดลมก็เหมือนกันปิดตรงนี้ก่อนนะครับ นี่เลขศูนย์ปุ๊บแล้วก็ confirm ดับอีกรอบหนึ่งนะครับ ไม่ต้องดึงปลั๊กออก มันก็ไม่งอแล้วใช่ไหมครับแค่นี้ง่ายๆครับทำเองที่บ้านก็ได้ หาซื้อปลั๊กสามตาที่ผมบอกมีปุ่มเปิดปิดไฟได้นะครับท่านผู้ชม ถ้าชอบก็ช่วยฝากกดไลค์กดติดตามผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ